ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวนะครับคนดูก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับทุกคนมันหนาวจริงปะวะทำไมกูร้อนอยู่คนเดียววะผมรู้สึกว่าผมร้อนมากเลยนี่ขนาดกูเปิดแอร์แล้วเนี่ยกูยังร้อนเลยแต่ยังไงก็ช่างเหอะเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยต้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคลิปนี้พี่ขอ500ไลค์นะครับคนดูทำไมพี่บอกว่า500ไลค์ที่ไรทำไมพวกเองกดไม่เคยถึงไงหรือว่ามันต้องใช้เวลาสักหน่อยใช้เวลาสัก2วันหรือเปล่าไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นว่ากดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนก็คลิปในวันนี้นะก็ไม่ต้องเดาหรอกว่ามันคือคลิปอะไรมันก็คือคลิปล่าค่าหัวนั่นแหละแต่พี่จะบอกว่าคลิปในวันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่นดาบปรับใหม่นะเป็นดาบที่สมัยอัปเดต13หรือ14นี่แหละเป็นดาบที่โกงมากนะทุกคนแบบว่าใครเล่นดาบเนี่ยคือพ่อมึงตายอะประมาณนั้นนะคือโดนด่าแน่นอน <laughs> แล้วก็ยุคนี้เนี่ยคนเขาไม่เล่นกันแล้วนะครับเพราะว่าอาวุธมันไก่นะมันสู้อาวุธแบบว่าสมัยใหม่ไม่ค่อยได้นะครับผมถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาวุธนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าแบบโกงไงนะซึ่งอาวุธที่พี่จะมาบอกนั่นก็คือนี่เลยนะครับอาวุธนี้ โพลv.2 นั่นเองนะทุกคนนี่นะมันปรับใหม่นะครับผมโมเดลก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับคนดูแต่ความโกงของมันเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมัน skill Z กับ skill X เนี่ยตัดเคนเลยนะครับคือแบบเปิดเคนยังไงมึงก็ไม่รอดดูนะเดี๋ยวให้ดู skill ปรับใหม่เลยแล้วกันนะคนดูอันนี้คือ skill Z นะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บช็อตไปแบบนี้ผมรู้สึกเสียงมันดังขึ้นกว่าเดิมนะต่อไป skill X นะ skill X ปุ๊บปึ๊บ นี่แล้วก็ระเบิดรอบสุดท้ายมันน่าจะแบบโกงขึ้นหรือเปล่าใช่มันน่าจะโกงขึ้นสมัยก่อน skill X มันไม่มีระเบิดตอนท้ายนะแต่อันนี้มีไงเพราะฉะนั้นฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe ด้วยคลิปนี้พี่ขอ500ไลค์นะคนดูอย่าเหลี่ยมกันเด้อกดไลค์กันด้วยเข้ามาดูฟรีอะพี่ไม่ชอบแต่ถึงไม่ชอบยังไงเนี่ยทุกคนก็อย่าลืม PerKunGz Shop นะทุกคน <laughs> ร้านขายไก่ตันของพี่เองนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับคนดูก็มาซื้อสินค้าได้เลยนะครับตอนนี้ก็สินค้าก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับแบบว่าคนแม่งถามหาทุกวันเลยคือของมันหามาเติมยากนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรหัสเทพเนี่ยมีอยู่1รหัสนะราคา 3,599 บาทนะทุกคนก็รหัสสะอาดไร้หมดนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยมาซื้อได้เลยนะครับผมได้ยินเสียงมังกรครับใช่ไหมนั่นไงมังกรน้ำเงินเหรอเดี๋ยวมึงเจอโพกูแน่นะ เอ้ยจะไปไหนดูดเอาโดนนี่ไงโอ้ยกูใช้ไม่โดนเลย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ แหลกอีกแล้วทำไมมันแหลกจังเลย ทำไมมันแหลกจังเลยนี่นี่ไง ชี้ โห โหใจเย็นครับมันหนีแล้ว มานี่แซด โอ้โห มานี่ ตายไหมโอ้โหสวยว่ะมันระเบิดตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันลุมกูนี่ อย่าลุมพี่สิน้องสาวมานี่เลย คือมันจะไม่น่ารักเกินนี่ไงช็อตแล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ชาร์จไปนั้นนึง skill X โดนไหมไม่โดนว่ะ skill นี้มันต่อไม่ได้มันต้องต่อด้วย skill Z จริงๆเอาโดนช็อตตายน่ะ ไม่โดนอีก คุณเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลย X ไปเรียบร้อยครับหัวแตกอยากจะลุมพี่เองดีนักมันก็สมควรตามนะครับคนดูแล้วผมไม่เข้าใจเลยเวลาแบบว่าผมอัดคลิปทีไรเนี่ยมันไม่ค่อยเจอคนที่ค่าหัวเยอะนะทุกคนมันเจอแต่แบบพวกค่าหัว 2.5 เอาง่ายๆเลยพวกไก่อะทุกคนหยอกนะหยอกเล่นมีใครรู้สึกว่า blox fruits ช่วงนี้เนี่ยมัน lag บ้างไหมครับคนดูก็ใครรู้สึกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะคือพี่จะได้รู้ไงว่าพี่แบบไม่ได้ lag คนเดียวอะตีอะไร ตรงนี้ฮะนี่ไงแอบแซบเหรอเอาโห skill X ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นล่ะแม่งเอ้ยเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีคนสู้เท่าไหร่นะคนดูเฮ้ยหยุดอ่าฮะโดนละนะเข้า safe zone ไม่ได้ละมานี่มา combo ครับ combo เรียบร้อยครับหัวแตกไอ้นี้มันมีแต่รหัสไก่เหรอวะเนี่ย 10M มันไปไหนก็ไม่รู้ครับข้างนอกมีคนทะเลาะกันครับคนดูเฮ้ยผลอะไรอ่ะอ๋อหนหนาไม่เหี้ยทำไมมันเท่ยังวะผมเก็บสักหน่อยมาข้างนอกมีคนทะเลาะกันครับมีเหรอไอเปอร์จะไม่ยุ่งมีเหรอมีเหรอนี่ไงขอเพลือกหน่อยละกันนะกูชอบ มึงมานี่มึงไม่ต้องไปไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอ้ shit shit เจนพี่ โอ้โหดิสโก้ดิสโก้ โอ้ยอยากล้านมากนี่ไงได้2 kill โอ้โหเนี่ยแหละมันเป็นแบบนี้แหละระยะเวลาแบบนี้แหละที่พี่ต้องการนะครับคนดูมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับยังไม่น่าจะหัวร้อนอ่ะเป็นกูหัวร้อนแบบโอ้ยไอ้เหี้ยที่มาจากไหนว่ามาฆ่ากูเฉย 30M มันเอาแล้วมันเอาแล้วมันบ้าแล้ว มึงก็มาดิมึงมาดิอยากได้ก็มาแก้ดิฮัลโหลอยากได้ก็มาแก้ว่ะอุ้ยขอโทษพี่ขอโทษพี่ มา30องค์ 30M อะไรมานี่หยุด เเอาทำไม skill X มันไปด้านหลังวะงงว่ะ แปลงร่างก่อนเลยแล้วกันนะ มึงจะไปไหนมึงมานี่ อ้าวเกมดิอย่างนี้แบบนี้ผมฆ่าได้ตัว2ตัวนี่แหละมันจะออกเซิร์ฟหนีนะครับคนดูเอ้ยไม่ออกว่ะมา นักสู้ตัวจริง นี่ไงนี่ไงช็อต combo one shot นะคนดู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 นี่ไง one shot ไหมครับแค่นี้พอนะรู้มือนะ <laughs> ผมเหมือนมันจะลุมผมหรือเปล่า บ้าบอนายลุมเราไม่ได้หรอกนะมาดิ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  มาดิหัวเต้ combo one shot โม <laughs> กูจะไม่ช่วยมึงก้าว <laughs> มันทะเลาะกันเองแล้วเจ็บ อย่าทะเลาะกันดิ อย่าทะเลาะกันเป็นเพื่อนต้องรักกันไว้ต้องรักกันไว้ไอ้น้องเรียบร้อยแตกโอ้โหคิวฟรีจะจัดอันนี้ไม่ได้จะรังแกคนนะแต่ว่าก็คือเห็นคนมันบวกกันอ่ะเราก็ต้องสู้ไงกูให้ลุมเลยกูให้ลุมเลย โอ๊ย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  อ้าวมันรัดผมไอ้นี่รัดกู รัดกู นี่ไงนี่ไงโดนคืนโดนคืนตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะในดงนั้นไม่ตายหรอโดนช็อตไปดีโคตรแรงนะ คือรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็แพ้อ่ะดูดนี่ดูดให้สุดนี่ skill Z X แล้วก็มงไปหัวแตกครับ 3/3 หมดแล้วโอเคผมจัดเลยเดี๋ยวตัวหลุดครับคนดู3 2 1วับ มันจัดมานี่ หัวแตกเอ้ยเฮ้ยมันมีพลังฟื้นคืนชีพงั้นเหรอ มานี่เฮ้ยไม่ เฮ้ย หัวแตกครับอย่าหวังว่าจะรอดถึงมึงจะมี2ชีวิตยังไงมึงก็ตายอยู่ดีเอ้ามันเปิดหนีเหมือนมันรู้ตัวเอา what the fuck โอ้
Nope.
อุ้ย เอาว่ะ เอาแล้ว ช็อตให้ขนาดนี้ยังเดี๋ยวไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมพี่ สวนมาดิ มันรุมผมเหรอเนี่ย ไอ้นี่เล่นผลรถดำเหรอยังไงมันก็ไม่รอดอยู่ดีมา เอา ไหนเป็นงั้นเรา นี่ไงมันจะไปไหน เอา โอ้ชิต เอาเหยื่อผมไปแน่โอ้ยเหยื่อผมยังอยู่ ไหนอะมันอยู่ไหนอะ เอ้าหายเลย โอ้โห นี่ไงได้ค่าไก่สวยเฮ้ยยังไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตายทุกคนชิบหายแล้ว โอ้ย แต่ละตัวเนาะ ที่ไหนเนี่ย โอ้ยจะหลบไปไหน อ้าวโดนดิ เออสวยสวยได้1คิวละมานี่มาเผาตื่นเลยครับคนดู ผมไม่อยากกดเผานะเมื่อกี้กลัวมันหนี ตายแน่นอนอย่างนี้ตรงนี้ไม่เหลือซากหรอกครับไอ้น้อง ตัวประกอบอยากมีบทเหรอฮะอยากมีบทเหรอน้องเข้ามาดิไอ้โพมันโกงจังวะคนดู นี่ไง อยากมีบทก็ตายไปซะไม่ได้ค่าหัวด้วยหลังอยากกระแดกเข้ามายุ่งครับอ้าวทะเลาะกันเหรอสวัสดีสวัสดีเจ๊ เออเจนพี่ก็โอ้พี่ก็เล่นแรงเกินโอ้โหหยุดก่อน ให้ผมได้หายใจบ้างสิเฮ้ยมันหลบ มึงจะไปไหนโอ้ no กีตาร์เลยครับ ต้องกีตาร์ไอ้นี่รู้มืออีก ไปแล้วครับหลบ เอาเฮียโอ้โหลืมวับอ้าวไม่รอดแล้วอย่างเงี้ย มันก็ยังจะรอด มานี่มานี่ โอ้ยกูเกลียดผลประตู แม่ง โคตรเบื่อผลประตูไป รอดแล้วเว้ย มานี่มา ดูดนานๆแบบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันทะลุได้มันไปได้ยังไงเอา มาดิมาดิอุ้ยอันนี้ตึงจริงอันนี้ตึงจริงเอาแม่งเดินกูดันปลาโดนมันรอบสุดท้ายอีก โอ้โหสวยแท้ กูตายแน่ อุ้ยรอดมาครับ รอดแล้วมา คุณมานี่คุณมานี่มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรจะโกงจะเก่งเหรอฮะจะโกงจะเก่งยังไงก็แพ้มากูเผาตื่นแล้วไม่กลัวมานี่เลย นี่ไงหัวแตกหมั่นไส้โอเคครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคลิปนี้พี่ขอ500ไลค์ละกันนะครับคนดูก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยเจอตึงๆเท่าไหร่นะก็เจอแต่แบบชิลๆนะทุกคนก็แบบว่าอาวุธมันโกงด้วยนะทุกคนผมรู้สึกได้นะแต่ผมว่า skill มันยังช้านะแต่โดยรวมก็คือโกงอะ combo ง่ายด้วยนะครับคลิปหน้าใครอยากให้พี่เล่นดาบอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะพี่อ่านทุกเมนต์นะครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมั่ว
Be a better man ถ้ากูต้องตายกูขอไม่ตายแบบ sober ไฟในตัวกูแรงยิ่งกว่าไฟแช็กและคบเพลิงเธอต้องเป็นโจรสลัดกูขอเป็นโกโรเจอร์ได้ยินเสียงไซเรนไม่อยากจะ game over yeah We คือกับโด in the kitchen มา with my bro แต่วันจันทร์ไปยัน weekend.